สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งแค่เรื่องเดียวนะคะ เอ้ย 3 เรื่องเลยนะคะ ไปดูเรื่องแรกก็เรื่องกดไลค์ subscribe นะคะ เรื่องแรกก็กดไลค์นะคะ ทำไมแบบว่าดูเราไม่กดไลค์ให้เราอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่านะคะ จะกด dislike ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้เราเป็นคนแบบใจดีเราไม่ได้ด่าง่ายๆนะคะ นะ เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องกด subscribe แล้วก็ขอฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ามียอด sub ถึง 200 เมื่อไหร่ แจกสกุชชี่นะคะ ส่งฟรีนะคะ ก็เรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่อง แบบใครที่ขายสมุดโน้ตหรือสมุดโน้ตเป็นปึกราคา 10 หรือ 15 บาทนะคะ เราจะซื้อมาขายต่อนะคะ แบบถ้ารับ wallet กะเติมเงินออนไลน์แล้วก็โอเคนะคะ เราจะซื้อนะคะ เราจะซื้อมาขายต่อนะ โอเคนะคะ ถ้าใครถ้าแบบสมมติเอาพี่คะสมมติเอานะ พี่คะหนูแบบว่าขายกระดาสโน้ตนะคะ แต่เขายังไม่มาส่ง แล้วเราจะตอบไปว่า แนะนำร้านให้เราได้ไหมคะ เออ ก็ถ้าแนะนำร้านให้เราได้ก็โอเคนะคะ เราไม่ว่านะคะ โอเคค่ะ แม้สโลเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องแล้ว ก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีพัสดุมาส่งแล้วนะคะ ก็เรา